ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องครูต้น แชนแนล นะคะ วันนี้เราก็จะพาลูกมาปลูกดอก คุณนายตื่นสาย หรือเป็นดอกคุณนาย ลูกชายตื่นสายด้วย นะคะ ตอนนี้ก็เตรียมแปลงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ดีที่เขาเอามามาร์กไว้นะคะแต่ที่จริงแล้วที่เราไปเอามาวันนั้นนะคะ กับลูก นี่นะคะ นี่ก็ให้พี่แบงค์ปัดออก มาทำช่วยพี่แบงค์สิคะ ปัดให้มันสะอาดเลย มาค่ะเรามาปลูก ให้มีตัดออกแน่โอ้ยมันนี่แม่ได้ตั้งหลายอันแม่ เชื่อจังสิ จะเล่นออกแน่ลูกพี่ เป็นไห้เนาะ ฝรั่งค่ะผมพ่อรู้เรื่องปัญหา คือคนไทย โดนห้าครูหน่อยๆนึงก็เลยเห็นมาท่าพี่ เอาถุงไหนก่อน เดี๋ยวมันเห็นเบิร์ด เสียดายค่ะ เห็นเห็นไหมเห็นสี่แถว มาค่ะ นะคะมาปลูกช่วยกันค่ะ อันนี้มันใหญ่นี่ใหญ่สิก็เอา อันสองอันสามอันก็ได้นี่
หัวหน้าบอกให้เจอตัวหลังหัวหน้า หัวหน้าเอาเลย คนหัวหน้า
ก็สิปลูกไปเบิด
ควรถึงตีเลยเร็วๆแถวบนเร็วๆ วาง วางแม่ก็ฟังหนึ่งนาทีนะ กลัวธรรมดาบ่นี่ ธรรมดาว่ะอยู่เงี้ย
มาด้วยค่ะ มาปลูกช่วยกัน
ลองน้ำ
ว่ามวนมวนแท้นักเป็นนักเรียนแหม ก็ว่ามวนแห่ไอเลออน เคยชินเนาะ เท่าไหร่สมือนี่บอกบ่ม่วนบ่ม่วนค่ะพี่น้อง เพราะเห็นว่าสอนได้สอนก็สอน จะเป็นจังไหน มาปลูกไปมันเนี่ย มาปลูกมาปลูก ห้ามาปลูกเนี่ยเฮ็ดคือคู่เฮ็ดเนี่ย
อ๋อเรื่องถึงไม่เอา
เฮ็ดเป็นบ่ นี่แน่
ปวดหัวหยาจริง
นี่นี่เบิ่งทำไม นางลง
ที่จะมัน
มันใหญ่ก็เล็กออก นี่ ดีครับผม
เอาช่วยยังกันช่วยยังกัน มาดึงหัวหยาใช่ไหม
นี่เป็นแถวดีๆแถวหนึ่งมีสี่ต้น
เดี๋ยวมาเก็บหัวหยาเร็วๆ
เอาเอาซ้ำมองคู่เฮ็ดบ่ โอ้สิแบ่ง มีเรื่องบ่นี่ เอา โอ้ยอายคนเด้ คุณจะหายอดปลูกแบ่ง
ไปได้ครับ
คู่บ่ได้ใส่ยอดได้หนีนี่ พี่น้องบ่เข้าตาให้บ่ได้นี่
พ่อพ่อมาแต่ไสค่ะ พ่อ
เอามาตะโขกอีโดยครับ
อ๋อ
ปลูกแล้ว
วันนี้เรื่อง ไปพ่อไปบ่มองอย่างที่ว่างตัว
โอ้บ่เด็ดเลยลูกแฝด
เปียกหัวหยา
สิปลูกไว้ปานนั้นแฝดคือบ่เด็ดออกกันแน่ เดี๋ยวมันยาวกัน นะ
แข็งเกิน เดี๋ยวออกซะ
ว่า
เดี๋ยวออกซะให้มันแห้ง เดี๋ยวมันแห้งลง
แล้วอ่านไปคุณคุณอีก เห็นคู่ไหมฮะ อันนี้ผักบุ้งที่เราออก ที่เราปลูกวันนั้นนะคะ ได้ออกแล้วนะคะ
เร็ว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 ช่วยกันช่วยกัน ทางทางนี้ดึงออกยา
มาดูผักบุ้ง เนี่ยค่ะ จากนี่ไปนี่นะสิบห้าโล นิดเดียวเองนะคะสิบห้าโล พรุ่งนี้ออกอีกยี่สิบโล ก็น่าจะประมาณประมาณนี้ สวยมาก ผักบุ้งเรานะคะ สวยงาม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย